ครับเพื่อนๆ ช่อง เล่าเรื่อง พระพลิกชีวิต ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับ หนุมาน ของหลวงปู่ทิมนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับตัวผมเองครับ ผมได้ไปจับฉลาก ที่ งานมอคค่าของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นน่ะผมห้อยไป3องค์ คือ หนุมานหลวงปู่ทิม แล้วก็ เหรียญหลังหนุมานของหลวงพ่อกวย แล้วก็ หนุมานของหลวงปู่ปาน โอ้ทุกคนมีของดีพยายามจะขอเพื่อจะได้รางวัลใหญ่ ผมก็อยากได้เหมือนกันกับเขา เพราะว่าวันนั้นเป็นภาพนางนอนครับ ผมก็อยากได้ แต่ก็ทำใจสบายๆ เพราะว่าคนมันเยอะ ก็คิดว่าอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็แอบหวังไว้ ก็ทำใจสบายๆ ปรากฏว่าจับแล้วผมได้รางวัลใหญ่ครับ อาจารย์ก็เลยถามว่าขายไหม ผมก็บอกผมไม่ขายครับ อาจารย์บอกถ้าขายเป็นล้านเลยนะ ผมก็เลยบอกถ้าขายผมขอทำบุญกับอาจารย์หมดเลยนะครับ เพราะว่าการได้ร่วมบุญอาจารย์ผมว่า น่าจะเป็นการดี แล้วก็ถวายให้แม่นางนอนด้วย เพราะภาพนั้นเป็นภาพนางนอน ลูกแม่นางนอนเนี่ย ถ้ามาอยู่บ้านผมเนาะ บ้านผมก็ไม่ใช่คนรวยอะไรเงี้ย มันจะเด่นสง่าหรือเปล่า ถ้าไปอยู่บ้านคนรวยก็เด่นสง่า แล้วผมก็ได้เงินเนี้ยทำบุญกับอาจารย์ ตกลงก็ได้ทำบุญกับอาจารย์ ก็มีหนุมานหลวงปู่ทิมเนี่ย เป็นหนึ่ง ใน3องค์ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากมีเหตุการณ์ วันนั้นก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับหนุมานหลวงปู่ทิม เพื่อนๆหลายคน เพื่อนของเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็เข้ามาพูดมาคุยให้ความสนใจ จนมีคนที่ผมรู้จักเนี่ย เขาเลยเล่าประสบการณ์ ว่าเขาเคยเจอประสบการณ์กับหลวงปู่ทิม หนุมานหลวงปู่ทิมเนี่ย ตอนที่เขาวัยรุ่นเด็กๆ เขาก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนเขาตามภาษานะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน แล้วก็ไปเที่ยวกินข้าวอะไรเงี้ย ก็ไปเจอสาวโต๊ะข้างๆ ด้วยความที่เขาอาจจะมึนๆเมาๆหน่อย เพื่อนๆก็เลยท้าทายว่า เฮ้ย ลองไปจีบสาวข้างๆ โต๊ะข้างๆซิ ถ้าเกิดเขาไปด้วยเนี่ย อะไรเงี้ย มีการท้าทายกัน ไอ้คนนี้เพื่อนคนที่เป็นเจ้าของประสบการณ์เนี่ย เขาก็ด้วยความที่เขาตึงๆ เขาก็รับคำท้า ก็ชวนไป ปรากฏว่าสาวๆกลุ่มนั้นยอมไปด้วยครับ พอยอมไปด้วยก็นัดกันไปเจอที่เทคที่ผับ พอไปถึงที่เทคที่ผับปุ๊บ สาวๆมาแป๊บเดียวก็หายไป ไอ้เพื่อนๆในกลุ่มก็ล้อ ไอ้เจ้าของเรื่องก็ทำยังไงดีนะ พวกนี้เขาจะเป็น เพื่อนเขาจะเป็นคนปากไวปากจัด ยังไงล้อกันยันแก่แน่เลย ทำยังไงดี รอไปเกือบชั่วโมงอะ ก็ยังไม่มา ล้อหนักๆเข้า เขาก็เข้าตาจน เขาจำได้ว่าเขามีหนุมานของหลวงปู่ทิมด้วย เขาก็เลยบอกกับพี่หนุมานว่า พี่หนุมานช่วยหน่อยเถอะ คือถ้าแบบนี้โดนล้อยันแก่แน่เลย ถ้าทำยังไงดีอะ ถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ก็ กุ้มใจละ โดนล้อยันแก่พี่หนุมานช่วยนะไม่อยากให้อายเขา เป็นเรื่องเหลือเชื่อฮะตั้งพอเขาบอกสักพักหนึ่ง สาวกลุ่มนั้นเดินกลับเข้ามาฮะ ก็เลยถามว่าไปไหนเขาบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เขามาเที่ยวต่อไม่ได้หรอกเพราะว่าเขามีธุระที่ต้องทำแต่ว่า เขาก็เลยรีบไปทำธุระ ไม่ได้บอกขอโทษทีนะและนี่เขาก็รีบกลับมาละ มันเป็นเรื่องบังเอิญที่แบบ เจ้าของเรื่องเพิ่งเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังเสร็จ บอกกล่าวกับ พี่หนุมาน สาวๆกลุ่มนี้เขาก็กลับมาเฉยเลยฮะ ผมก็เลยรู้ความรู้เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้ว หนุมานนะฮะนอกจากหน้าที่การงาน โชคลาภที่ผมเจอกับตัวเองนะฮะ แล้วก็มีพรรคพวกที่เจอน่ะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมผมก็เลยว่าโอ้ เป็นเรื่องราวที่ดีๆที่ทำให้แบบ รู้จักหลวงปู่ หลวงปู่ดีขึ้นหนุมานหลวงปู่ทิมเนี่ย แล้ว ก่อนที่ผมจะบูชาหนุมานหลวงปู่ทิมเนี่ยผมอะเห็นเพื่อนผมคนนึงอะเขาห้อยหนุมานอยู่ผมว่าดีเนาะบางทีเราไม่ต้องใส่คอห้อยเป็นพวงกุญแจแต่เขาเป็นหนุมานของหลวงพ่ออะไรไม่ทราบผมจำไม่ได้ละผมก็เลยอยากจะห้อยกุมารของหลวงปู่ทิมเพราะว่าผมว่ามีผงพายกุมารแล้วคราวนี้เราก็ดูผงพายกุมารไม่เป็นแต่ว่าผงพายกุมารที่อุดในหนุมานเนี่ยต้องเป็นผงแท้ๆแน่ๆแล้วตัวหนุมานก็มีโค้ดมีเบอร์พร้อม ผมก็เลยพยายามที่สุดเพื่อจะไปหาบูชาแต่ตอนนั้นนะราคาก็ค่อนข้างสูง 8-9 หมื่นผมโทรไปคุยกับสายตรงเขาบอกเขามีเลยผมก็เลยบอกพี่หนุมานใช้ดีไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้โฆษณาเพื่อจะเชียร์ ให้บูชานะแต่ตัวเขาเองอ่ะเป็นสายตรงหลวงปู่ทิมเนี่ยมีผ้าหลวงปู่ทิมเยอะมาก แต่ที่เขาติดตัวไม่เคยขาดเพราะเขาก็คือหนุมานผมบอกเป็นเนื้อเงินเหรอพี่บอกเปล่าเป็นเนื้อนวะเพราะว่าเป็นพระประสบการณ์เขาก่อนที่คุณพ่อเขาอะ จะไม่อยู่อะสั่งไว้เลยว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไปนะมีอะไรให้บอกกับพี่หนุมานจะเป็นการค้าการงานให้บอกได้หมดเลยเพราะว่าพ่อเขาเคยประสบ เหตุการค้า เขาก็เลยไป กราบหลวงปู่ทิมที่วัดและทำบุญที่วัดแล้วเขาก็เช่าหนุมานมาทำให้เขาอะ กลับมาชีวิตพลิกผันให้การค้าการงานเขาดีขึ้นเขาก็เลยให้ลูกชายเขาห้อยติดตัวตั้งแต่ตอนเด็กก็พี่คนนี้เป็นสายตรงถ้าเอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องรู้จักผมก็ขออนุญาตเผยแผ่บารมีของพี่หนุมานฮะผมเนี่ยก็ได้ องค์แรกมาองค์หนึ่งสวยมากเลย แล้วผมก็ได้เพิ่มมาอีกสุดท้ายสุดผมมีทั้งหมด6องค์เป็นเนื้อเงิน2องค์